อยากเชิญชวนคุณผู้ชมกันร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ คุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจึงขอเชิญชวนข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน ร่วมกันบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อีกทั้งการบริจาคโลหิตยังสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทย เพื่อนำไปช่วยผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ
ครับ
ขณะนี้ก็มีผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตอีกจำนวนมากนะคะ การบริจาคโลหิตจึงเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ ที่จะนำไปช่วยคนป่วยได้ ซึ่งหากได้รับการบริจาคโลหิตครบ 10 ล้านซีซี ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ภายในเดือนธันวาคมนี้ จะสามารถช่วยผู้ป่วยได้อีกราวๆ 60,000 คนเลยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมและประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถบริจาคโลหิตได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคม 2567 สถานที่ที่รับบริจาคนอกจากสภากาชาดไทยแล้วนะครับ ยังกระจายตามสถานที่ต่างๆ ในส่วนภูมิภาคด้วย อย่างตลอดเดือนกรกฎาคม สิงหาคม บริจาคได้ที่ตำรวจภูธรภาค 4 ขอนแก่น ตลอดเดือนสิงหาเนี่ยบริจาค ที่นอกจากตำรวจภูธรภาค 4 จังหวัดขอนแก่นแล้ว ยังบริจาคได้ที่โรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง 37 แห่งทั่วประเทศ และหน่วยงานโรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศนะฮะ
ในขณะเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างวันที่เขาไปเปิดรับบริจาคโลหิตนะคะ เผื่อคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น ก็จะได้ร่วมไปบริจาคกันด้วย อย่างวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปที่โรงพยาบาลธนาคารเลือดมหาราช และก็ถ้าเป็นที่กรุงเทพมหานครก็ที่สำนักงานปลัดกระทรวงอว กรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนวันที่ 15 กรกฎาคมสามารถไปได้ที่สภากาชาดไทยนะคะและ 17 กรกฎาคมก็จะมีเปิดที่ศูนย์สภากาชาดห้างเทอร์มินอลจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ส่วนวันที่ 19 ครับที่นายกไปตรวจเยี่ยมนะคุณชดา
ค่ะ
ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ที่ 13 จังหวัดกาญจนบุรี อาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีกรุงเทพมหานคร วันที่ 23 กรกฎาคมนะครับที่สุขุมวิท 22 และที่ว่าการอำเภอทับถิ่นจังหวัดอุทัย 24 ตำรวจภูธรภาค 8 จังหวัดภูเก็ต โรงพยาบาลตำรวจกทม สำนักงานปปท.กทม.
ที่เราพูดมานี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ก็คร่าวๆกันนะคะ
ครับ
อย่าง 31 กรกฎาคมสิ้นเดือนเผื่อบางท่านอยากจะบริจาคโลหิตในช่วงสิ้นเดือนไปได้ที่สำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะคะแต่ถ้าอยู่ที่จังหวัดยโสธรก็ไปได้ที่อาคารตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร
ครับ
ส่วนจังหวัด อื่นๆเนี่ยค่ะมีกระจายทั่วเลยนะคะอย่างเดือนสิงหาคมมีทั้งที่ขอนแก่นมีทั้งที่นนทบุรีนะคะและเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีที่ขอนแก่นนี่คือที่ขอนแก่นนี่คือหลักๆเลยสามารถไปได้ทุกๆเดือนเลยนะคะมีนนทบุรีด้วยและก็มีส่วนกลางก็จะมีศาลาว่าการกทมวันที่2ธันวาคมนี้ก็ไปได้เหมือนกัน
ครับ ฮะ ฮะ ผมมีพรรคพวกเนี่ยทั้งผู้สูงอายุนะอายุจะ70เนี่ยท่านก็ยังบริจาคโลหิตอยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่าโลหิตเนี่ยเป็นรอบ บางคนบอกบริจาคแล้วรู้สึกดีก็อยากจะเชิญชวนว่าลองดูได้เพราะว่าการไปบริจาคเนี่ย อายุ มากก็บริจาคได้เพียงแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องน้ำหนักพักผ่อนเพียงพอด้วยฮะ
ใช่ค่ะ ข้อสำคัญก็คือก่อนที่คุณจะไปบริจาคเนี่ยคืนนั้นน่ะก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้นเราจะไปบริจาคนอนหลับให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพออย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะคะ
แอลกอฮอล์ครับผม